ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ FC ของผมทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับวันนี้นะครับเราก็มาพบปะกันเช่นเคยนะครับเป็นการวิเคราะห์เจาะลึกนะครับฮานอยแรกของวันนะครับฮานอยแรกในช่วงเย็นนะครับของวันที่ 22 ธันวาคม 2563 นะครับวันนี้นะครับคือฮานอยพิเศษนะครับเป็นชุดแรกนะครับซิงเกิลแรกที่ปล่อยออกมานะครับในวันนี้นะครับมาดูกันการวิเคราะห์เจาะลึกนะครับจะมีตัวไหนนะครับจะมีตัวไหนเด่นชัดที่สุดมาแรงที่สุดนะครับจะมีชุดไหนชุด2ตัวนะครับจะมีชุดไหนชุด3ตัวนะครับสำหรับฮานอยพิเศษในวันนี้ นะครับสำหรับ นะครับช่วงนี้นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับเข้าสู่หน้าหนาวนะครับทั่วประเทศไทยนะครับและเกิดโรคระบาดโควิด -19 นะครับที่แพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้นะครับขอให้ FC ของกระผมที่ติดตามช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับ ระมัดระวังตัวด้วยนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับไปไหนมาไหนก็ปฏิบัติตามมาตรการโควิด -19 นะครับรวมถึงช่วงนี้อากาศหนาวนะครับก็ใส่เสื้อกันหนาวด้วยนะครับสำหรับฮานอยพิเศษในวันนี้นะครับเป็นซิงเกิลแรกนะครับก็ นะครับมีตัวไหนบ้างนะครับก็ นะครับวันนี้นะครับฮานอยพิเศษนะครับวงกลมด้วยปากกาสีแดงนะครับวันนี้ก็จะเน้นให้เป็นกรณีพิเศษนะครับเนื่องจากหลายวันที่ผ่านมาฮานอยพิเศษก็ทั้งมีเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับวันนี้นะครับผมก็เน้นให้เป็นกรณีพิเศษนะครับสำหรับฮานอยวันนี้นะครับ สำหรับ นะครับตัวฟันตัวเด่นชัดที่สุดมาแรงที่สุดในวันนี้สำหรับฮานอยพิเศษนะครับคือนะครับ0นะครับจากการคำนวณตามสูตรนะครับซึ่งหลายๆสูตรนำมาวิเคราะห์เจาะลึกนะครับดึงแต่ละสูตรมาแล้ว0คือตัวที่เด่นชัดที่สุดแล้วก็มาแรงที่สุดในวันนี้นะครับส่วนชุดเน้น2ตัวนะครับและชุดเน้น3ตัวนะครับประกอบไปด้วยนะครับ09นะครับชุดเน้น2ตัวนะครับคือ09นะครับวันนี้นะครับตามสูตรที่วิเคราะห์เจาะลึกนะครับดึงมาหลายสูตรนะครับต่อไปนะครับชุด3ตัวนะครับคือ509 509นะครับจากการวิเคราะห์เจาะลึกความน่าจะเป็นนี่เป็นเพียงการวิเคราะห์เจาะลึกความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับผมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือไม่สนับสนุนให้เล่นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับสำหรับฮานอยพิเศษในวันนี้นะครับ ส่วนชุด2ตัวนะครับคำนวณนะครับจากสูตรนะครับที่ดีที่สุดนะครับชุด2ตัวหลักชุด2ตัวรองนะครับในวันนี้นะครับประกอบไปด้วยนะครับชุด2ตัวหลักนะครับและรองรวมกันแล้ว6ชุดนะครับประกอบไปด้วยดังนี้นะครับชุดแรกนะครับคือ04 04นะครับ ชุดต่อไปคือ05 05นะครับ ชุดต่อไปคือ06 06นะครับ ชุดต่อไปนะครับคือ94 94นะครับชุดต่อไปคือ95 95นะครับชุดต่อไปคือ96 96นะครับนี่คือชุดนะครับที่ดีที่สุดนะครับตามสูตรของฮานอยพิเศษในวันนี้ที่ผมเน้นให้เป็นกรณีพิเศษนะครับสังเกตได้จากปากกาสีแดงนะครับวันนี้นะครับตัวฟันตัวเด่นชัดที่มาแรงที่สุดในวันนี้นะครับคือ0นะครับเน้นๆให้2ตัวคือ09นะครับเน้นๆ3ตัวคือ509นะครับสำหรับชุดเน้น2ตัวนะครับหลักและ2ตัวรองนะครับก็ใครชื่นชอบนะครับแบบไหนสไตล์ไหนจะเล่นแต่ตัวหลักหรือจะเล่นทั้งหมดเลยก็ได้นะครับเน้นความชัวร์ไว้ก่อนนะครับก็ฝากพิจารณาทั้งหมดนะครับสำหรับต่อไปนะครับเป็นชุด3ตัวนะครับที่ดีที่สุดในวันนี้นะครับที่ผมคัดมาให้นะครับสำหรับฮานอยพิเศษจะมีตัวไหนกันบ้างนะครับมาดูกันนะครับสำหรับชุด3ตัวนะครับของฮานอยพิเศษในวันนี้นะครับ ชุด3ตัวนะครับคือนะครับ045นะครับชุดแรกนะครับ045นะครับชุดต่อไปนะครับคือ046 046นะครับชุดต่อไปนะครับคือ049 049นะครับชุดต่อไปคือ059 056นะครับไม่ใช่059นะครับขออภัยนะครับชุดต่อไปคือ069 069นะครับและก็ชุดสุดท้ายคือ456นะครับนี่คือการวิเคราะห์เจาะลึกความน่าจะเป็นของฮานอยพิเศษ ในวันนี้นะครับประจำวันที่22 ธันวาคม 2563 นะครับวันนี้ได้เน้นเป็นพิเศษนะครับเพราะฮานอยนั้นมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับวันนี้ก็เลยจัดชุดพิเศษเน้นแบบพิเศษให้นะครับใครชื่นชอบตัวไหนนะครับวิ่งลูดบนล่างก็นำศูนย์ไปพิจารณานะครับส่วนใครที่เน้นชุด2ตัวนะครับก็ชุด2ตัวนะครับทั้งหมดเลยก็ได้นะครับหรือจะเล่นเฉพาะตัวหลักนะครับ09 04 05 06 ก็ได้นะครับแล้วแต่งบของแต่ละคนนะครับส่วน3ตัวนะครับก็ให้ติดไว้สักเล็กน้อยนะครับพอได้ลุ้นนะครับสำหรับ3ตัวนะครับก็วันนี้นะครับก็ขอให้แฟนๆนะครับที่ติดตามนะครับช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับโชคดีโชคดีนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ ครับขอฝากช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคม ฝากกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ